หนาวขนาดไหนดูสิคะต้นสนจากที่เคยเขียวขจีตอนนี้ก็เป็นสีขาวนะคะเพราะว่ามีไอความเย็นเกาะอยู่บนต้นสนนั่นเองค่ะ วันนี้อากาศ หนาวนะคะติดลบอยู่ที่12องศาค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเช้านี้นะคะเพิ่งเดินไปส่งลูกสาว ไปโรงเรียนนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้าน เช้านี้อากาศหนาวมากๆค่ะอยู่ที่12องศานะคะลบ12องศา เห็นไหมคะก็จะมีไอความเย็นนะคะเกาะอยู่ตามต้นไม้นะคะนี่ หนาวนะคะ แล้วก็มีหมอกค่อนข้างหนา นี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มองไม่เห็นทางเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าหมอกหนานะคะ อากาศค่อนข้างหนาว ไอความเย็นก็จะเกาะตามต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วค่ะ มือตอนนี้เริ่มชาแล้ว มันก็จะเป็นถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้ตอนนี้หมอกยิ่งหนากว่าเดิมอีก <laughs> หนาวค่ะหนาว นี่ก็จะเป็นรอยเท้าของสัตว์นะคะก็คือมูส หรือว่ากวางป่านะคะออกมาหากินแถวนี้นะคะเพราะว่า ช่วงนี้อากาศหนาวเขาก็ไม่ค่อยชอบขึ้นไปบนภูเขานะคะเขาก็จะมาหาอาหารกินแถวๆนี้ค่ะเขาก็จะกินใบไม้กิน ต้นไม้นะคะ ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ หนาวแล้วดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ